ปี สองพันแปด คือปีที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตของ Elon Musk จรวด Falcon วันของ SpaceX ระเบิดกลางอากาศเป็นครั้งที่ สาม ติดต่อกัน เงินทุนหลายสิบล้านเหรียญกลายเป็นเศษเหล็กในพริบตา ในขณะเดียวกัน เทสลาบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าของเขาก็กำลังจะล้มละลาย เพราะปัญหาสายการผลิตและวิกฤตเศรษฐกิจ เขายอมทุ่มเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตเขา จนเหลือเงินพอที่จะตัดสินใจได้เพียงครั้งเดียว จะใช้มันเพื่อรักษาบริษัทใดบริษัทหนึ่ง หรือจะเสี่ยงแบ่งครึ่ง เพื่อรักษาทั้งสองบริษัทไว้ แล้วล้มละลายไปพร้อมกัน แต่อะไรคือสิ่งที่ทำให้เขารอดจากจุดนั้นมาได้ และวิธีคิดอะไรที่ทำให้เขากลายเป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ผมได้ถอดรหัสเรื่องราวทั้งหมด ตั้งแต่จุดเริ่มต้น จนถึงปรัชญาที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จ ไว้ให้แล้วในวิดีโอฉบับเต็ม เข้ามาเรียนรู้ที่ช่อง Longtimestory เรื่องเล่าเปลี่ยนชีวิต ในลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ